เดิน พยายามที่จะ ถ่ายรูปมุมสูง บนฟ้ามันสวย ก็ต้องถ่าย อันนี้ สวยแบบ ฝนจะมา ฟ้าสลัว เมฆมัวมัว แต่ถ้าถ้าถ้าเป็นฟ้าหลังฝนนี่มัน ใส ยามเช้า ก็ก้าวออกจากบ้าน ผ่าน ที่ประจำอ่ะ ก็เดินทาง ระหว่าง บ้าน ไป สายใต้ใหม่ นึกถึงคำว่า ทัวร์ เออ ทัวร์เราก็ เดิน ริมถนนเราก็เห็น รถ แต่ยังเช้าอยู่ ยังไม่เห็นรถทัวร์ เห็นแต่รถบรรทุก แต่ จะพูดถึงรถทัวร์ ก็คือ รถ นำ นำเที่ยวอ่ะ ทัวร์มันก็ต้อง บรรทุก คน ผู้โดยสารให้เต็มคัน แล้วทัวร์ลงแล้วเป็นยังไง คนขายของนี่ชอบ อยู่เย็นๆเนี่ยนะ บางทียัง แซวกันเล่นเลย อย่าเพิ่งกลับ เดี๋ยวทัวร์ลงเดี๋ยวทัวร์ลง อ่า ก็แปลว่า คนมาซื้อเยอะแหละ ได้แต่ ฝันว่าทัวร์จะลง เราจะได้ขายดีๆ แต่ไม่เคยมีเลย ทัวร์จะลง อยู่ดีๆ ก็ เลือก แค่งดออกเสียง ทำไม ทัวร์มันจะต้องมาลงล่ะ เป็นสิทธิ์ของฉันน่ะ ฉันไม่ออกเสียง ไม่ต้องเหยียบเรือ สองแคม ไม่เหยียบเรือเลย เป็นกลางนะ ใครก็ ว่าฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้ถือข้างใคร อ้าว ทัวร์ลง กลุ่มสว กันใหญ่เลย ฮะ ถือว่า งดออกเสียง ก็ถือว่า เหมือนตาย อ้าว ไปเปรียบเทียบอย่างนั้นเลย จริงๆแล้ว ท่านสว ผู้สูงศักดิ์ทั้งหลาย ท่านเป็นผู้ทรงเกียรติ ท่านก็ คงจะคิดได้แหละว่า ทำอย่างไร ผลมันก็จะปรากฏ มาอย่างนั้นแหละ อันนี้ ยืน ป้ายรถเมล์ ไม่รอรถทัวร์ ไม่รอให้ทัวร์ทัวร์ ลงแล้ว แต่กำลังจะขึ้น รถโดยสาร